สวัสดีครับทุกคน ผมกุ้งอร่อยเหาะนะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอนะครับ รีวิวว่าวสองตัว เริ่มจากว่าวจุฬาตัวเล็กนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลองเลย ตัวนี้ก็ประมาณ 60 เซนนะ 60 เซนติเมตร ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่ามันอะไรยาวเท่าไหร่ ไม้ตรงกลาง ไม้ตรงอกนะ ไม้อก 50 เซนติเมตรนะทุกคน ปีกกว้างนะ เดี๋ยววัดให้ดู ปีกกว้าง 60 ช่วงขานี่ก็ ครึ่งหนึ่งของ 60 ก็ 30 เนี่ย ขาเนี่ย 30 ทุกคน น้องๆ ไปทำตามกันได้นะครับ ก็เหลาไม้ไผ่ให้มันเล็กๆ นะครับ แล้วก็ถ่วงให้มันเท่าๆ กันนะ ขึ้นแน่นอน นี่ทุกคน จากหัวมาปีกบนนะ 17 เซน ปีกกว้าง 23 เซนนะ ในช่วงที่ปีกล่างมาถึงท้ายก็ 10 เซนทุกคนนะ เนี่ยจากนี้มาถึงนี้ 10 เซน แล้วก็ผูกไปตรงนี้ ตรงกึ่งกลางตรงนี้ ประมาณนี้ทุกคน ต้องรอติดตามนะว่ามันจะขึ้นยังไงนะ ช่วงนี้ลมเริ่มดีแล้วนะครับ สายธงก็ผูกไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะทุกคน เลื่อนได้ว่าจะให้มาทางขวาหรือทางซ้าย ถ้ามันเอียงทางไหนเราก็ปรับได้ตรงนี้เลยนะ มันปรับได้แล้วก็มาผูกไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ผูกไว้ตรงนี้ กันมันหลุด กันมันหลุด <coughs> แล้วมา นี่จอกโปไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ ว้าว ขึ้นแน่นอนตัวนี้ รอชมนะครับ รอชมคลิปนะครับทุกคน แล้วก็มาต่อตัวนี้เลย วันนี้รีวิวสองตัวเลย จุฬาเหมือนกันทุกคน นี่ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ 120 เซนทุกคน ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะตัวนี้นะ ไม้อก 92 ปีกกว้าง 120 ส่วนขานี่ก็ครึ่งหนึ่งของ 120 อะทุกคน เท่าไหร่ เอาคิดกันเอาเองนะ ครึ่งหนึ่งของ 120 เท่าไหร่ 60 ไหม โอ้ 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 มันจะขึ้นแล้วทุกคน มันจะขึ้นแล้ว
No.
โอ้ ลืมบอก จากหัวยาวมาปีกบนก็ 30 เซนทุกคน นี่ 30 เซน ปีกกว้าง 41 จากปีกล่างมาที่ท้ายนี่ก็ 22 เซน รู้ไหม กุ้งอร่อยเหาะเอาสูตรมาจากไหน มั่วล้วนๆ ผมชอบทำแบบมั่วๆ ทุกคน ถ้ามันขึ้นก็โอเคนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ทิ้งไปคิดใหม่นะครับ ก็สูตรมันก็อยู่ในสัดส่วนว่าวของแต่ละตัวนะครับ แล้วแต่ใครจะทำอย่างให้มันแตกต่างยังไงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอชมคลิปนะครับผมว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้กับตัวนู้นตัวเล็กนะครับ นี่สองตัวนี้ นี่ เดี๋ยวรอชมนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาสถานที่ชักว่าวก่อนนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากทุกคนก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปว่าวมานานมากเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ